อะไรจะขนาดนั้นครับ มาครับ
Player defeated.
ซ้ายมือตรงนี้ครับด้านบนนี่เป็นคุณชเอมซ่านะฮะแชมป์เก่านะครับ ตรงกลางสีเขียวคุณโก้นะฮะด้านล่างสุดตรงนี้คุณแจ็คกี้ครับโจสลิปน็อตสีส้มครับ ทีมฝั่งซ้าย ทีมฝั่งขวานี้สีชมพูครับ yes no okay ครับ ด้านบนตรงนี้คุณอัปเดเตอร์ครับเป็นอเมริกาสีแดงแล้วก็ด้านบนสุดตรงนี้สีเหลืองฮะคุณเดซี่ครับ เดี๋ยวดูครับ คุณเดซี่นี่ฟอร์มแกก็จัดจ้านดีเหมือนกันนะช่วงนี้นี่แกเล่นได้ รวดเร็วแล้วก็เฉียบขาดดีเหมือนกันครับ ดูครับน้องหมาแก3ตัวครับ3ตัวครับ กัดมากัดตอบไม่โกงดูครับนี่ครับโยกหลอกไปมา ตรงกลางก็เช่นเดียวกัน มานั่งรอนะคุณอัปเดเตอร์แต่ว่ามุมมันจะแคบไปหรือเปล่ายังได้อยู่ครับ ดูครับน้องหมาจะวิ่งเลาะแนวข้างนั่นแหละครับอย่างที่บอก เลาะแนวข้างไป ค่อยๆขยับมาเซนที่วางปุ๊บตรงนี้ยิงล่วงไม่วางครับคุณโก้มาเห็นหมดแล้วครับคุณโก้ ส่วนฝั่งนี้นี่ดูครับน้องหมาคุณเดซี่นี่ทำคุณประโยชน์ให้กับเพื่อนๆอย่างมากเลยครับ แล้วก็น้องหมาคุณเยสโนเคเช่นเดียวกันครับ มาเปิดแมปเห็นหมดแล้วครับ จะเห็นไหมว่าเขามีการเล่นเร็วด้วยครับ โจสลิปน็อต
Our ally is under attack.
ไปแล้วครับด้านบน นี่ครับ โอ้ยโดนแมงมุมหลัดแมงมุมว่ายังไงครับป้องกันได้ไหม โอ้ยโดนเหยียบครับ ยังไงครับสีแดง โอ้โหแล้ว ยึดเรดาร์
Our ally
เลยครับตรงนี้ โอ้โห ยึดเรดาร์ครับ แล้วสีเหลืองคุณเดซี่ต้องมาช่วยด่วนนะ อัปเดเตอร์ V3 นี่
Our ally is under attack.
โดนชุดนี้เข้าไป ต้องยิงทิ้งหรือเปล่าครับขายเลยครับทำได้ดีครับ
Our ally is under attack.
ด้านบนว่ายังไงครับ เอา แล้วโดนอยู่ครับทางด้านบนตรงคุณชเอมซ่า
Our ally is under attack.
โอ้โห ดูครับ โดนโป๊ป้ายิงครับคุณอัปเดเตอร์ดูหรือเปล่าโดนยิงฟรีอยู่ โดนยิงฟรีอยู่ไม่เห็นครับ ไม่เห็นครับ แต่ทางด้านของคุณเดซี่นี่ ส่งไรโน่มา โอ้ยโดนแมงมุมเข้าครับ เรียบร้อยเลยครับตรงนี้ แลกกันยิงทิ้งไปก่อน ตรงกลางว่ายังไง
Ally is under attack.
วิ่งมาอย่างนี้วิ่งทะลุแนวต้านมาให้เขายิงฟรี ล่วงไปด้านบน แต่ตรงกลาง
Our ally is under attack.
นี่มีส่ง Rocketeer มายิงฟรีอยู่ครับ แล้วคุณเดซี่นี่ เป็นแบบนี้ก็ไม่ดีแน่ครับดูครับไลโน่แกวิ่งลึกไปตลอดเลยครับ เงินทองอาจจะมีสะดุดได้ครับเนี่ยนะครับคุณอัปเดเตอร์นี่แกเป็นสายยุงครับวันนี้ มาเป็นยุงล้วนๆครับ นี่ครับ วิ่งลึกแนวหลังไปโดนโมปะยิงล่วงอีกแล้ว โดนโมปะยิงล่วงอีกแล้วเรียบร้อยครับหมดเงินไปกับยุงเยอะมากครับแก ดูครับ แล้วตรงกลางนี่โดนสวนมาเหยียบคอเหยียบคอ จะเหยียบคออีกไหมล่ะเหยียบคออีกครับเหยียบที2ตัวด้วย เดี๋ยวต้องดูครับมาครับสีเขียวค่อยๆเปิด map เปิด location มาครับ คุณเฮลโลไอทีบอกดังมหาสมุทรนี่เค็มใช่ไหมครับ <laughs> หยอกหยอกหยอก วานไปครับ
Our ally is under attack.
มาแล้วครับหลัดเกมฮะ มาแล้วครับหลัดเกมครับคุณแจ็คกี้วิลล่าโจสลิปน็อตยังไงเรียบร้อย คุณเย สโนโอเค
Our ally is under attack.
ครับ โดนแล้วชุดนี้ engineer เหลืออีกตัวด้วยครับ engineer เหลืออีกตัวด้วยครับแล้วแกทำไมไม่บุกต่อหรือยังไง โอ้ แล้วสีเหลืองคุณเดซี่พยายามจะมาช่วยป้องกันแต่มัน ดูครับ
Our ally is under attack.
จะไหวไหมล่ะครับเนี่ยโอ้โหคุณเจสโนโอเครถถังแกหมดแล้วครับ หมดแล้วครับ
Our ally is under attack.
ด้านบนคุณเดซี่ดูครับแกแบกจริงครับมี Iron Curtain ขึ้นมาก่อนเพื่อนแล้วครับ
Our ally is under attack.
โอ้เล่นแบบนี้นี่เข้มเลยครับ เอาวางฐานรถถังตรงนี้ด้วยครับ ปัดโท เดี๋ยวต้องดูหน่อยครับ
Our ally is under attack.
นี่ครับมีโป๊ป้าออกมาด้วยครับตรงนี้ ไม่ดีแน่ครับโดนโป๊ป้าได้ยิงอยู่แล้วก็เทีย แล้วดูครับรถถังของทางด้าน คุณชาเอมซ่ามาพร้อมกับ ทางด้านของ คุณโก้ไอสองเกมสีเขียวแล้วดูครับ เรียบร้อยเลยครับแบบนี้ เขา มาบุกทีม
Our ally is under attack.
พร้อมกันนะครับ อีกฝั่งนี่ถ้าสามัคคีไม่พอก็สู้ยากครับ แล้วแบบนี้เนี่ยพี่ขุนน้องนัทอาจารย์ต้มหูมาเนี่ยก็จะไหวหรือเปล่าครับ โอ้ดูสไตล์การเล่นครับ
Our ally is under attack.
ดูเดือดเลือดพล่านนะ ฟอร์มดีซะเหลือเกินครับ แหม ดูเลยครับชุดนี้
Our ally is under attack.
มาชุดใหญ่ครับ3บั้งด้วยครับตัวนี้ ยิงแรงนะ
Player defeated. Our ally is under attack.
ต้องยอมนะคุณเดซี่ ดูแล้วไม่น่าไหว GG นะครับเกมนี้6นาที17วินาทีครับโอ้โหนี่ฟอร์มกันเดือดจริงครับ
Our ally is under attack. Player defeated.
ดูครับ ตอนนี้น้องนกกำลังศึกษาการเล่นของทางด้านของ ทีมแชมป์อยู่นะฮะ
Our ally is under attack.
มีทางด้านของคุณโก้คุณชาเอมซ่าแล้วก็คุณแจ็คกี้วิลล่าครับ ชุดนี้นี่ต้องบอกว่า
Player defeated.
แข็งโป๊กได้ใจ จัดไป6นาที44วินาทีเท่านั้นเองครับดังเช่นเคยฮะคุณโก้ครับเกมนี้เป็น Man of the Match ไปครับ 92,000 คะแนนนะฮะคุณโจสลิปน็อต 86,000 คะแนนคุณเจมซ่า 86,000 คะแนนเท่ากันเลยครับ คุณเดซี่นี่พยายามแบกหรือจะแบกยังไงครับ 25,000 คะแนน Yes No OK 19,000 คะแนนแล้วก็คุณอัปเดเตอร์ครับ 14,000 คะแนน